แน่นอนครับว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า Samsung Galaxy S3 เนี่ยนะครับเป็นมือถือที่ค่อนข้างจะร้อนแรงมาก
ครับ
และไปก็เป็น Official Phone ของงานของโอลิมปิกด้วยนะครับมีฟีเจอร์ใหม่ๆมากมายที่เราเคยนำเสนอในการ
ครับผม
DigiLife แล้ว แต่ก็หลายคนก็ยังเรียกว่าจำไม่หมด
โอ้มันเยอะมากครับ
มันเยอะมากนะครับทีนี้เนี่ย Samsung ก็เลยพยายามที่จะพยายามดัน
อืม
คลิปโฆษณาเพื่อที่จะโปรโมทว่าฟีเจอร์นี้ทำงานยังไงสถานการณ์ที่คุณใช้คืออะไรบางทีพูดมาเนี่ยบอกว่าเช่น
ครับ ครับ
S-Beam ส่งข้อมูลหากันได้นึกภาพไม่ออกมันเป็นยังไงมันทำงานยังไง
ต้องมีการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาให้ดู
ใช่ไหมครับ
นะครับ
วันนี้เนี่ยเราก็เลยนำสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งซึ่งเป็นโฆษณาของ Samsung Galaxy S3 ที่ต่างประเทศด้วย
ครับ ฟีเจอร์นี้นะครับเรียกว่าฟีเจอร์ All Share Group Cast โอ้ฟังชื่อแล้วเรานึกไม่ออกว่ามันคืออะไรนะครับเขาจำลองสถานการณ์หนึ่งซึ่งสะท้อนปัญหาคนใช้สมาร์ทโฟน
ครับ อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเรามันอยู่แค่ในมือเรานะครับว่าถ้าเกิดเราอยู่กับเพื่อนสักประมาณ
อืม
6 7 8 คนเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยผมอยากจะโชว์รูปหนึ่งให้ทุกคนดูเนี่ยลำบากมากเลย
ผมเจอประจำในร้านอาหารเวลาไปกินกับข้าวกับเพื่อนแบบว่าเฮ้ยเนี่ยรูปล่าสุดมา
ครับ
เวียนกว่าจะถึงกว่าจะเวียนกันครบ
โอ้โหแย่งกันครับ แย่งกันนะครับมีเพื่อนคนนี้ได้ดูก่อนก็ต้องไปแย่งมือถือกันมาดูนะครับอีกคนนึงก็ยังไม่ได้ดูสักทีนะครับ
ใช่
Samsung นะครับจำลองสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็บอกว่าแก้ปัญหาได้ด้วยฟีเจอร์ All Share Group Cast ใน Samsung Galaxy S3 เขาทำได้ยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ
อ่ะฮะ
Hey, the baby's here.
Oh, let Grandma see it.
Oh, I was
Oh, it's
looking. Okay.
adorable. Look at that.
Is it a grandson? I didn't scroll down that far.
He's got my eye.
It's a boy. Check it out.
Share photos instantly, only on the Galaxy S3.
You dropped the baby.
เห็นภาพชัดเจน
ชัดเจนครับ
รู้เลยว่านี่แหละครับฟังก์ชันที่โทรศัพท์อื่นๆไม่มี นะฮะ
ครับผมก็ใครใช้ Samsung Galaxy S3 นะครับก็ลองไปศึกษาวิธีการใช้ All Share Group Cast ดูนะครับเก๋ๆนะครับไว้อวดเพื่อนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมากับเบรกหน้าในช่วง
ครับ
DigiLife Talk ครับ